คำเตือน คลิปที่ท่านดูต่อไปนี้ เนื้อหาของเกมมีความรุนแรง เด็กๆที่รับชมอยู่ควรให้ผู้ปกครองให้คำแนะนำ และผู้ชมควรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวปืน ก็เป็นปืนยอดฮิตปืนหนึ่งเนาะ แต่สมัยก่อนปืนนี้กว่าจะได้มาก็ ยากพอสมควรนะ เพราะว่ามันสมัยก่อนมีแค่เป็นยศแรงหนึ่งเท่านั้นนะ ที่จะได้ปืนนี้เนาะ เพราะว่าสมัยก่อนยังไม่มียศแรงสองนะ ก็เป็นปืนที่สวยแล้วก็ ก็แรในสมัยก่อนนะ ก็คือปืน ENGRAVING PSG-1 เนาะ เดี๋ยวเราไปดู stat ของปืนกันดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงเนาะปืนนี้ มาฮะ เราอยู่ในหน้า Report เนาะ เดี๋ยวเราดู stat ของปืนนี้กันดีกว่า ซึ่งปืนนี้นะครับมันเป็น Prince of Honor นะครับ ก็คือปืนประจำยศเนาะ ก็คือปืนนี้เราจะได้ก็ต่อเมื่อเรายศสามดาว rank หนึ่งนะครับ สามดาวสีน้ำตาล rank หนึ่งเนาะ ก็ปืนนี้ก็สวยนะ ผมว่าสวยมากเลย เป็นลายเหมือนออกคล้ายๆลายพวก ลายกระหนกลายไทยเงี้ยครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าลายอะไรเนาะ ก็ออกประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดู stat กันเลยดีกว่า ปืนนี้เป็นปืนของผมเป็นปืนบวกแปดเนาะ บวกแปด เอส ก็ อันนี้ตีบวกนะครับ ส่วนค่า power นะครับ ค่า power อยู่ที่สิบนะครับ accuracy อยู่ที่สิบ แรงดีดกลับอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า เนาะ น้ำหนักเนี่ยครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ด ประมาณแปดเนาะ ประมาณแปดอะล่ะ ก็ปืนนี้ก็บอกไปแล้วนะครับ ก็ได้จากยศสามดาวแรงหนึ่งเนาะ มันก็จะไม่ไม่ต่างกับ พี เอส จี วัน ปกตินะ ก็ค่า stat เหมือนกัน แต่ ตอนเวลาเราขึ้นลำปืนนะครับ มันจะต่างกับ พี เอส จี วัน ปกติเนาะ พี เอส จี วัน ปกติเหมือนจะมันต้องม้วนรอบหนึ่ง แต่นี้มันก็ขึ้นแบบขึ้นลำปืนมาเลย เดี๋ยวเราไปดูใน โหมด Single Sniper กันเลยดีกว่าครับว่าปืนนี้มัน ยิงสนุกยังไงเนาะ มันก็เหมือน พี เอส จี วัน นั่นแหละ แต่ มันยิงสนุกยังไง เดี๋ยวลองลองไปดูกันในโหมด Single Sniper ครับ มาฮะ เราก็มากับโหมด Single Sniper กับปืน ENGRAVING PSG-1 นะครับ ปืนนี้เราก็จะได้ก็ต่อเมื่อเรา ยศแรงสาม สามดาวแรงหนึ่งเนาะ มาหายไปหนึ่งละ ห้องปิงแน่เลย โอ้ลม ขอมีดเหลาแล้วกันนะหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่โดน โอ้โห โดนแล้ว โอ้โห ก็ จะจะได้ตอนสามดาวแรงหนึ่งเนาะ ปืนนี้ก็สมัยก่อนถ้าใครมีนะโอ้โหแบบ โคตรเท่อะ สมัยก่อนนะปืนนี้ ใครมีนะ โหหลมจังหวะนะ ผมเป็นคนเล่นซเล่นสไนจังหวะไม่ค่อยดีนะ อย่างที่บอกแหละ โหโดนไปเม็ดหนึ่ง ต้องฝึกกันอีกเยอะฮะ โอ้โหใกล้ๆยังไม่โดน โอ้โหใกล้ๆผมยังไม่โดนเลย โดนนะหัวแตกเลย ขอเซต จังหวะแป๊บนึง โอ้โหไม่รู้จะเอาตัวไหนดี สองทางเลย ได้มาหนึ่ง โอ้โหผมซากอะตอนนี้ เจอ โอ้ยไม่ตายด้วย เขาใส่พระอะไรวะเนี่ย <laughs> น่าจะซากกันละ มา ต้องเอาจริงละ
Special point. Double kill.
โอ้ลม เขาล็อกรอผมแน่เลยอะ ตรงนี้อะ โดดไม่ไปอะ อืมจังหวะ จังหวะไม่ได้โถ เหมือนห้องปิงแล้วนะ ได้มาสองอะ โอ้โหลม บ้างสุดท้ายมาคนมาเยอะแล้วฮะ อืมหลังก็มา มาดูกันนะว่าผมจะยิงได้กี่ตัวนะผมก็ไม่เก่งหรอกปืนนี้ sniper ไม่ได้เลย โอ้โหไม่ตายด้วยไอ้นั่นซากอะ เจอชุดถึกไงเนาะ บางทีชุดถึกยิงไม่ค่อยตายหรอกตัวเนี้ย หลังโกอะ ไม่หลังคอม ไปไหนแล้วหลังคอมอ๋อเจอแล้ว โอเคฮะได้อยู่ เหมือนในคอมจะมีตัวหนึ่ง ชักแม็กกันดีกว่าโอ้โหหน้าคอม อืมโดนเลย จังหวะนะ โอ้ห้องปิงด้วย มันซากแล้ว เอ้ย อีเหลาไม่โดน <laughs> โอ้มันห้องปิงเลย ยิงไม่โดนเลย อืมจังหวะ เน้นๆแล้ว
Special point. Slash.
โดนมีดฟันหายไปดี
Double kill.
โอ้ยซาก ในโกก็ตัวหนึ่ง อืมผมจะไล่เขาทันไหมอะตอนนี้เนี่ย ลองดูดิ ได้มาหนึ่งอะ โอ้โหจังหวะ เขาเกิดตรงนี้ด้วยนะ
Special point. Double kill.
โอ้โหโดนหลัง อืมถ้าเมื่อกี้ถ้าเลือดไม่น้อยน่าจะได้อยู่นะถ้าไม่พลาด ไอ้ซากอะตัวนั้นโอ้โหย ผมกับผมกับที่สองนี่ไล่ตูดกันแล้วตอนนี้ ได้อะ โอ้โหโดนคอม จะทันไหมเนี่ยจะที่หนึ่งไหมเนี่ย ได้อยู่
Double kill.
อื มแซงแล้วเด็กตัวเดียวฮะ ถ้าไม่พลาดนะ โอ้เราก็โดนเราเสียเยอะด้วยนะ โอเคฮะจบไปฮะห้องนี้ มาฮะเราก็มากันอีกห้องหนึ่งเนาะกับปืน ENGRAVING PSG-1 เนาะ เดี๋ยวเช็คโกฮะโอ้โหโดนเลยฮะ ว่ากำลังจะเช็ค <laughs> เนี่ยช่วงบางทีมันก็เกิดช้าเนาะ เกมมันก็นานแล้ว ต้องเข้าใจมันหน่อย เขาอยู่ฝั่งโกแบบฝั่งนู้นหมดเลยอะโกแดงอะ อยู่แคบอะ โอ้โหซาก เต็มเต็มไม่ตาย คลิป เทคนิคการยิง sniper ผมมีช่องหนึ่งแนะนำเนาะของ นัทเซมิโน่เนาะของพี่นัทเนาะแต่ปัจจุบันนี้พี่นัทเลิกเล่นไปแล้วนะ เขาเป็นมือ sniper อันดับต้นๆของประเทศไทยนะ
Double kill.
เนี่ย โอ้โหไม่โดนไม่ตายนะแต่ซากอยู่ เขาใส่ชุดกันสิบห้าเมตรเนาะ ไม่ตายละ อืมได้อยู่ เนี่ยบางทีนั่งยิงมันก็ จะ แหงนต้องแหงนเป้าขึ้นเนาะ ได้อยู่ฮะ เกือบนะเมื่อกี้เนี่ย ในคอมอะ หืมลม ช็อตนี้ลม หน้าผมเจอเลย ซากกูซากแล้ว หน้าคอมอะ อืมลมอีก จะทันเขาไหมเนี่ยที่หนึ่งเนี่ยแต่ที่หนึ่งยิงไปสิบสองแล้วนะ โอ้ซากอะ หลังมา อืมจังหวะ อืมซากอะไม่ตาย ถ้าสมัยก่อนนี่เล่น sniper ยิงทีละเม็ดทีละเม็ดนี่ได้อยู่นะ ตัวละเม็ดเลยนะ เพราะว่ามันเป็นชุดสมัยก่อนมันไม่ได้แต่งตัวเยอะขนาดนี้ ซากอะ โอ้ยลม กล่องแคบ โหสุดหมดหน้าผมเจออีกตัวหนึ่ง พลาดอะ ที่หนึ่งเขาสิบสี่ตัวนะ จะทันเขาหรือเปล่า อืมโดนหลังอะ โอ้ลม ช็อตนี้ลมเลย ซากอะ อืมในคอมซากแล้ว แต่ไม่ตายนะในคอม
Double kill.
ได้มาสองอะ ได้มาอีกหนึ่ง อุ้ยอืมชักแม็กพอดี ศูนย์หมดนะ จะทันเขาไหมเนี่ยน่าจะทันอยู่หรอก เฮ้ย อืม ลมอะเสียดายเฮ้ยมันเอามีดมาฟันผมแล้ว เฮ้ยโดน อืมโดนไปเม็ดหนึ่ง จังหวะสุดท้ายไม่ได้พลาด อืมได้อยู่
Headshot.
เนี่ยบางทีนั่งยิงมันก็ ไม่ค่อยตายมันแบบไม่ค่อยโดน โอ้โหช็อตนี้ลมโคตรเลยอะ แล้วเขาเกิดเลยด้วยหน้าผมเนี่ย
Double kill.
ได้อยู่ได้มาสองอะ
Special point.
กูออกไปแล้ว โอ้ลม เราอยู่ที่หนึ่งแล้วตอนนี้ หืมโดนอะโดนจุดได้อะ <laughs> ลมอะลมมากเลยเมื่อกี้เนี่ย ได้มาตัวหนึ่งอะ ในคอมอะ ตายอะ อืมซาก อืมจบละห้องนี้ ก็จบไปแล้วเนาะเจอกันคลิปหน้าครับ see you again ครับ